มายายนั่งนี่มา
อืมเอาเอา
คุยคุยคุย
ง่วนหน่อย
ยิดเอาผัก
เอาสวัสดีครับผมสวัสดีครับอันกันมาสวยปะนี่มันหลงทางมันบ่
หลงทางจ้ะเพื่อที่มาฮอด
<laughs> เอาโอเคครับเชิญเชิญสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับอ่าเชิญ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 ครับผมอ่ะเชิญข้างในเลยครับมา
ยายดวงสวัสดีค่ะ เดี๋ยวเอายายลงก่อน
เอาไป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 
เวลาเมื่อยายบันไดเนาะ
บ่ลาดน้อยๆนึงเนาะยังว่า บอกว่าลาดน้อยๆนะมันลาดใหญ่เด้เนี่ยเอา
นี่ไงไก่ย่าง
อืม เอากิน
เอาในซอยจุหมูสั่นยังจะไม่มาเลยลูก
เด็ดเดียวเลย มาพร้อมหน้าพร้อมตานะครับผมจากอุดรธานีเนาะ
จากอุดรค่ะ
มาจากอำเภอเพ็ญว่าท่านเพิ่นว่า เอามื้อนี้
อุดรธานี
มาครั้งแรกเพิ่นบ่นี่
ครั้งแรกค่ะ
เอาครั้งแรกจัดหนักจัดเต็มไปเลยมื้อนี้
แรกค่ะ อ่า
ชาบูขี้งัวบัวกับจุถาดครับผม
อะไรนะ ไอ้ยังมายังก็อ๋อใส่ขอดปูใส่ลูกเนี่ย
อ๋อ
ใส่ขอดเนี่ย
นั่นนั่นอยู่ในหม้อเรียบร้อยแล้วครับผมมันฮ้อนมึน
แบบนี้ใช่ไหม เออ แล้วก็งัวน้อยเกือบตุ่มเนาะ
เออ
เอาก่อน
ลงก็เอาเอางูน้อยเกือบต้มพร้อมครับผม
ค่ะ แล้วก็อะไรอีก
เออ นี่แหละมีทุกอย่างอยู่ในหม้อเรียบร้อยไปแล้วครับผม
ยายมายัง ยายมายัง
อ่า
เหมือนยัง
มื้อนี้กินแบบบ้านเฮาเนาะกินแบบอีสานเฮาเนาะ
เดี๋ยวบ้านๆนะลูกไป
เอาแบบบ้านๆเฮาเนาะ
กินไม่เอายาย
ลูกค้าก็เพิ่งออกไปเมื่อกี้นี่
เออ
ตอนนี้ก็บ่ายเกือบบ่ายสองแล้ว
เดี๋ยวยายก่อนไป
อืม
แซ่บมาก หอมมากเลย รู้ว่า กิน
เอาคำแรก
อืม
เป็นยังไง
อร่อยอ่ะ
อร่อยมันบ่
ไป
น่าเกือบต้มเอาขมยางเดาเลยบ่
ลูก ค่ะเอามือจับเลยลูก
ปลา
จับเลย
อ่ะจัดไป
คือ Amazing อ
คนว่า อืมเจอสายจูของแท้วัน
ืม
เอา
อืมเดี๋ยวบอกให้เอ็ม รู้สึกอืมอร่อยมาก
อืม
ยายนั่งไหน
ยายนางขังนอกร้านเนี่ย
นี่เหรอไหนยายนั่งนี่มา
อืมเอาอุ้มลูกจุบ่เนี่ย
เขาเข่าเส้นนั่นมันติดอ่ะ
ขอจานหนึ่งจ้ะชุดหนึ่ง
ดู ดูอันนี้ชอบมากเลยค่ะตัวน้อยๆเนี่ย
ว่า ว่าโอ้โห
จานอยู่ข้างหลัง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
น้ำขึ้นกันเลยดูเลย
อืมเจอสายจูของแท้ละมือนี่
อืมหลังจูบอะไรบ้าง มันห่อนแล้ว ร้อน ใครกินก่อนพี่นิว
พักอยู่แถวใดก่อนดิ
อยู่
สามสอง
ไอ้นี่น้องนิวอยู่พระรามสอง
โอ้อยู่พระรามสองอ๋อ
ไอเอกชัย
อยู่ไหนครับ
เออแถวโอ้แถวเอกชัยก็ไกลเติบอยู่
ไก่คนละฝากเลย
อ๋อ ขอบคุณครับที่อุตส่าห์มาครับผมร้านน้อยๆยินดีต้อนรับทุกท่านครับผมมื้อนี้พาครอบครัวมากินข้าวแซ่บๆนะ เอาไว้เดี๋ยวลง YouTube เป็นที่ระลึกกันจักหน่อย เออ รสชาติก็จะเป็นแบบบ้านๆเฮาครับผมเป็นแบบอีสานแท้เลย
อยากกินมาหลายปีแล้ว
อ่า
อืม ใช่ปะล่ะ
เมืองหนานมันกินครับ
ใครเขาชอบนะพี่น่ะ
กินชอบซอยจุ อะไรนะทำเองเหรอ
อืม
ใช่
เกือกต้มครับผมเกือกต้มมาแล
มาแล้้ว
ว โอ้ยผู้จูกับจูเอา
คุยเลยคือ
จัดไปนี่ละคนบ้านเฮา อือหือ
อืมนี่บอก ซื่อนะใช่
อ่า เอาลองเบิง
เอาสุกด้วย
มันสิคือเกือกต้มแท้วะ
คนซื้อบานเมื่อไหร่เกือบตุ่มเนาะ
อ่า
ยาโอ้เออใครกิน
ว่าเพิ่นนี่มักจังไดเนาะโอ้น่ะ
นี่มากขนาด ชอบมาก
บ่ธรรมดาบ่ธรรมดาคนบ้านเฮาเนาะ
เจ๊อร่อยไหมครับ
เอา ลอง
คุยคุยคุย
งัวหน่อยต้มๆมึงดู
ยีดเอาพันให้หน่อย อ่ะคำใหญ่ๆได้พี่นิวน้อยต่อ
ไหน
ตับพันเขาเรียกอะไรนะ เนี่ย
อืม
ขอน้ำก่อน อืมอร่อยไหมคะ
ลาบสิ ติโค้งย่าง อ่าลาบสุกครับผมนะ
ถ้าถูกเหรอ
อ่า ซี่โครงย่างมานะมาแล้วอ่ะ อืม
ไปทางโน้นเลยเอาเลย
ที่โครงย่างไว้ไปเถอะไอ้สายสายไปปรุงอ่ะ
ลำหมูมั้งอ่ะ
ฟิวไหมอืม
เอา เอา
ใส่ในซ้ายเนี่ย อะไรนะก๊อก
อยู่บ้านเดียวกันเบิดเลยบ่เนี่ย
เป็นญาติอันนี้แม่
อ๋อนี่
นี่เป็นไอ้พี่สาวของแม่หนู
ว่า
ไม่ค่อยสบายน้องสาวเออน้องสาว
อ๋อ
อันนี้มีแต่หลาน
อ๋อแต่หากอยู่จุดเดียวกันเบิดเลย
อ่ะ
อ๋อครับผม โอ้ก็ม่วนกันดีเด้อเนาะ
ยายกิน
เป็นสไตล์บ้านเฮา
ยายเอาข้าวเหนียวให้หน่อย
มาตุ่มมาโฮมกันปานงานบุญนะแฟน
แมนลูกหลานหลาย
อืม ครับผมดีแล้วครับผม
ยากสุด เอาแค่แบบ ส้มตำมีไหมคะ
มีครับผม
ได้ไหม
เอาตำยัง
เอาเอา
ตำลาวตำไทย
เอาตำล้าวแล้ว
ฮะ
ตำล้าวแล้ว
เอาน้องเอ้ยเอาตำลาวเด้อเพิ่นว่า
เอาพริกสามเม็ดเลยเหรอ
ครับผมพริกสามเม็ดเนาะเอารสชาติแบบลาวๆเลยเนาะเอาแบบบ้านเฮาเลย
ฮะ ไม่เอาอะไรนะ ใส่พริกเยอะเหรอไม่ได้กินกับม้าเหรอ มึงจะเอาอะไร ป้าเผ็ดแล้ว นิ้วน่ะกินไปจะแซ่บ เออ พริกสามเม็ดค่ะยาย
เอาละก้อยบางอย่าง
นี่ให้แม่เอาให้
ลาบสุกก็ไปทางโน้นก็ได้
ไม่กินเหรอ
ให้แม่ก็ได้
ซื้อเดือดดม
อ่ะ
ฟิวกินถึงไหมตัวต้มน่ะ
เอายืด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 เอา
เอาซ่อนนะนะ
เอา แนวค้นค่าลูกเนาะ
เอาของลูก
ใจมักใจมักอ๋ออาจัดไป
อร่อยไหม
ไม่เผ็ดลูกอร่อย ป้าก็อยากให้กินเยอะๆเนาะ โตเร็วๆ
ร่วมมานำนะ อ่า
เป็นยา
เออพอดีติดใจตีโค้งแล้ววะเนาะเอา
ไม่จิ้มไม่จู้แล้วใช่ไหม
เออไม่จู้แล้ว
อืม เอาแม่นั่นนี่จู้
เออ
ไม่รู้
เอา
ทางไหนจะทั้งคุณบอก
ครับผมยุดจังบุญละ
อ๋อ
มองไว้ท้ายคลิปท้ายหยังครับผมครับเป็นบ้านสวนสวนน้อยๆนะครับผม
บ้านสวนจ้ะ เมื่อรถเก๋งลงมามันก็
เอาปูปลาร้าปูปลาร้ามาแล้ว เอา สายโหดฟังนี่บ่เนี่ย กินอยู่ผู้เดียว <laughs> จู้กับเออแต่ผู้เดียวเอา
แบบอยู่ผู้เดียว เนี่ย
อือหัวไปยังหัวยัง อ๋อ
เห็นละอยาก
แบบเพียง
เนื้อเสือมันที่ออกมันมันมันหวานตัว
เออ เออมันมันมันหวานดี
เดี๋ยวน้ำจิ้มเติมได้เด้อแม่นน้ำจิ้ม
ค่ะ
เติมได้เติมได้เดี๋ยว เฮ็ด อันต่ออันเลย อันต่อถ้วยมาให้ เนื้อมันจะหวาน ไปแบบนี้มันต้องไปเที่ยวน้ำตกเนาะ
จะไปต้อนน้ำตกกันไหมล่ะจ้ะ
อ่ะไปต้อนน้ำตกใด
น้ำตกไหนพี่
เอ้ยไปนครนายกถูกต้องเลยครับผมเคลื่อนขุนดานเลยไปตอนนี้แล้วเนี่ย
จ้าจ้า
พอดีเลยกินข้าวอิ่มเออ
ข้าวเสร็จเนาะ
หรือว่าสูตรใบหน้าไม่กินหน่อย
เออพอกับข้าวกับน้ำไปน้ำก็ได้ครับผม พอดีพอดีพอดีไปเรียนน้ำไปกันค่อยเมื่อนี่ไปกี่ว่ากี่กิโลเนี่ย นี่ออก ออกข้องที่สามเนี่ยนะออกข้องที่สามไปทั้งนี้
เดี๋ยวมาเช็ดเสือกันไหมล่ะ
ได้ครับผม
กินยัง
ต้มเปื่อยเปื่อย
แกกินยัง ขอแค่นี้เลยนะ
แน่นดี
น้ำเผ็ด เอา อุ้ย รู้เรื่องคืออะไร
อืมซี่โครงเปื่อย
ไอ้จิตบอกแล้วนิวเดี๋ยวว่าไม่เคี้ยวเร็วจัง
มาเป็นครอบครัวใหญ่เลยครับ ญาติพี่น้อง คนทางบ้านเฮาเบิด
ถอนตัวสาม คนหนึ่งไข้หนึ่งก็สบาย
ฮะ ว่า
ถอนตัวสามคน
ว่าปกติเพิ่นว่ามาสิบคนเพิ่นว่า
เหลือเจ็ด
เดี๋ยวเจ็ดคน กินนี่มื้อค่อยไปเที่ยวน้ำตกต่อ
ค่ะ
อ๋อ ขากลับก็ไปกินเขาอยู่อยู่บ้านเรา เขาเที่ยงก็บ่ต้องกินแล้วลวกเป็นนี่เลย
มันแล้วแล้วค่ะบอก
อืม
อืม
อืม อืมเหนียวน้องหน่อย
ร้อนเหรอลูก
อร่อยดิแท้อยู่คนเดียวจานจานนี้
สายจุกระดูกเต็มจานเลย
เออ เออ
จุดีนี่
ซี่โครงกินอยู่คนเดียวก็อร่อยดิ
ใครใครไม่กิน หัวหัว
สวยนะลูกเลย
การจัดผักการจัดเป็นปกติของผมนี่แหละจังซี่แหละ
ครับ
แล้วคนจะมากินกะ
จ้ะ
ก็จะให้กินผักแซ่บๆกินใจเย็นๆนะ
อ่า
กินแบบบ้านเฮาคือเฮาอยากกินนี่ล่ะ
แบบออกมาสวย
ผักผักก็เป็นผักแบบพื้นบ้านเฮา ผักอยู่ในรั้วในสวน
คนบ้าน
บ่มีพิษมีภัยหยังนะครับผม
เอาไปเจ็ดมันล้างตรงไหน เจ็ดล้างมือตรงไหน น้ำจิ้มอร่อย
กินให้อิ่มเด้อย่ำไปเที่ยว
แต่ว่าเผ็ด
อยู่น้ำตก บ่มีได้ลาบก้อยมีแต่ปิ้งไก่กับส้มตำซื่อๆ
เออ
เออ
นะ
เรายังจุแขนเดียวอยู่เนี่ย
อืม
อีกแขนหนึ่งเราอุ้มลูกน้อยอยู่เนี่ย
แซ่บ
ปิดท้ายด้วยลวกจิ้มครับผมอ้าว
เอาเอา
ลวกจิ้มลวกจิ้มมีน่องลุงน่องลายเอา
เอาเลยเอาเลย
อ้าว
อิ่มแล้วนะฝั่งนี้กินเยอะแล้ว
เอา
ไอ้จุจะว่าหมดถาด
เอาให้เบิร์ดเด้อลูกเด้อเอาเอาซอยกันเอาหน่อย
เอาสองคนช่วยกันเลย
อ่าเอาซอยกันให้มันเบิดนะ
เราไม่ไหวแล้ว
เจ๊อิ่มแล้วเนาะ อร่อย เจ๊อร่อย
ปล่อยมาหาป้า เดี๋ยวป้าไปล้างมือก่อนเดี๋ยวป้ามากินต่อกับลูกหลานด้วยป้าอิ่มแล้ว
มีคนเอาลูกให้เราลุยรถบ่เนี่ย
อุ้ยแบบนี้
อ่า
เต็มที่แล้วแบบนี้เด้อ
อ่า อาจัดไป เพื่อที่เตรียมที่เขาก็กินเบิดละเจ้า
เนี่ยเนี่ย
งั้นเราไม่ลูกอ่อน
เอา
ตับ
เอา
จะให้พ่อจะปล่อยมันยังเป๊ะๆเป๊ะๆ มันกินเป็นยัง
อันนี้กินกับว่าปากได้เลย
แซ่บแซ่บปะ
เราอากินอยู่ผู้เดียวอยู่นี่
แล้วหน้าหันหน้าน้องใส่มาลงน้ำตาน้องไหล
เป็นไงย่ายิ้มแล้วบ่ ยิ้มแล้ว
ตาตาได้
โอ้ว่าเอากินได้เท่าไรก็กินแค่อิ่มเลยย่าเอ้ยเอา กินไปกินไป ได้ม่วนกับลูกกับเต่ามาเที่ยว
เข้าไปใส่กันเหี่ยวกันไปจังสี่ละ
โอ้ดีแล้วครับผมดีดีดี นั่น
ที่โครงอันนึงก่อนเลยไหม
เอาตีโค้งไอ้คนนั้นเหลือตอนเดียวคุณว่า
ยังไม่หิวห่อไว้ห่อ
โอ้เอาเอาห่อไว้เพิ่นว่า เพิ่นอยากคนอื่นเอาอีกเพิ่น เพิ่นให้ห่อไว้เพิ่น
มีน้ำเปล่าไหมให้น้องกินหน่อย
เอาลูกกิน เอากินแล้วกินยิ้มบ่ได้ ลูกบ่อยู่แล้วบัดนี้
ค่ะ
พี่น้องทั้งอุดรอำเภอเพ็ญมาเยี่ยมมายามน้อยเผื่อวิธีอีสานมากินแซ่บกินนัว ขอให้ทุกคนมีความสุขนะครับเด้ออย่าเจ็บอย่าจนครับผม ข้าวหน้ามาใหม่นะครับเด้ออ้าวทุกคนบ๊ายบายนะครับผมบ๊ายบายขอบคุณครับ